ต่อไปเป็น อี พี ที่สามนะคะ จะเริ่มที่บทสวดบทที่สิบสี่ค่ะ บทสวดพาหุงมหากานะคะ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเรกมภิยุตชิตสัพพเรตัง โครัมปนาละวะกมัคขมัทธ ทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงขชวรังอติมัตตภูตัง ทาวะขิจักกมัสนีวสุธารุรันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทะรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุทธวจะนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจะวะ จะกะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทะมาปะยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหัตถิทิภุชเค นะสุทัตถหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิ ทิภกาทิพานัง ญาณาคะเนนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคะเมยยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะ สัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลัง สุปาพาตังสุหุตถิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะ สุยิฏฐังพัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ต่อไปเป็นบทที่สิบห้านะคะ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกะโรนเตถะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สรามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจะเก สัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัปปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิไต ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ต่อไปเป็นบทสวด บทที่สิบหกนะคะ เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาคตา ต่อไปเป็นบทสวดบทที่สิบเจ็ดนะคะ สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ